สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาเก็บผักหวานนะครับผมยามแลงนะครับผม
นี่เอาเลยแต่
หักกันเด้หักหักบ่แม่นเด็ดเด้หักเป็นอันนี้แหละมัน
ผักหวานตอนเย็นนะครับผม ขีดละยี่สิบบาทคือเก่าล่ะพี่น้อง นะครับ
นี่จุ่มยังไง
ขายให้ป้าอ้วนแบบ
ขายคนขีดที่เองขีดละร้อยครับพี่น้อง
งานเนาะ
ป้านี่ว่า
นี่ครับ ขายยายวันขีดละร้อยนะครับผม
ป้ามีเงินป้ามี
อืม วางดีๆนะแม่ยายวันเออ
เอาว่างไปทางเดียวกันนี่
เดี๋ยวจะได้พักต้นแล้วครับผม นี่ เขาสูบไปได้ฟ้าไปไหม
เก็บมันบ่นี่
มาทันเขาเด้
บ่เก็บมันบ่จังซี่
บ่บ่บ่ กำลังสูบปลาอยู่พี่น้องนะครับเดี๋ยว
แกงใส่ปลา
พาไปเบิ่งหนองปลาอีก
ดูไปแค่เต้นสูบประท่านบกอยู่ฮะ
กำลังสูบปลา เขาเดียว
เนาะมันคือบ่ปรุง
อืม อ๋อกำลังมันกำลังตีด
ปกติกว่าเป็นปีปานนี้ยาวอันนี้ปานนี้
มันนั่นถือผักบงอันเด้ปีที่แล้วนะดีต่อมันคืนมานั่นน่ะ ผักสาบ
เทียบ
อืม
เอาเมื่อวานลุงจงได้ขายได้แปดสิบบาทนั่นนะ
เฮ้ยนี่ที่ขายได้บักหลายแล้วอันนี้พันหน่วยเด้ของลุงจงบ่มีหน่วยเด้อันนี้มันมีหน่วยเด้
ทีนี้ไปขาย
อันนี้นะพันยายพินบ่มีหน่วย
เอาไปขายไอ้ตูนเอาไปขายได้แปดสิบบาทพุ่น
ลีอย่างลีจังสั่นข่อยเห็นข่อยเห็นโจรแล้วบัดที่นี่
ค่าเขา โจรยังอีกอ่ะ
ข่อยเห็นวิธีการเด็ดข่อยเห็นเลยรู้เลยว่าโจรน่ะ
เม็ดโจรนี่ยังอีกอ่ะ
เพราะว่าข่อยเห็นอยู่ในอันสวนมีแต่ห้อยเด็ดยอดเนาะ
บ้าตีคน
มีนาวิธีการเก็บจังซี่หน่อยนะ
บ่เคยได้เอามาเด้อบ่เคยมาเก็บเอาเด้อ
ลีลีเอาลีเอาเลย จะไปเด็ดปลายมันก็เรียบร้อยแต่แล้ว
มันเป็น
มันก็สิโป่งยอดให้เจ้าเดินแตกอีกเดินเอา โอ้ยบอกคนใหญ่บอกยากพี่น้อง มาพี่ พี่ ดอกกระเจียวมีบ่ แกงใส่เห็ด
ไม่แพง อืม
ลุงจงเอาไปแล้วเดี๋ยวล่ะ ไปเอาหมูต้นเหลียงๆอ่ะนะหมูเขียวๆไม่ต้องเอาไป เปลี่ยนต้นมันโอ้งาม
โอ้โอ้โอ้
ฝนลงมันก็ได้ออกเรื่อยๆเด้อครับเด้อผักหวานเฮา จนขี้คร้านกินนะครับจนเซ็งผักหวานนั่นแหละ ตะเกียน เห็นอยู่ไสก็ซื้อ ตัวนี้มีก็บ่กินดอก แม่นบ่ยายอ้วน อยู่เกาหลีเองคักกันบ่ ได้กินผักหวานถ่ายรูปลงเฟซเฟซบุ๊กหมดแล้วพี่น้อง
ป้าอ้วนค่ะ
อืม
ป้าอ้วนนี่ค่ะ
นี่ แม่นแล้วขี้ที่ที่ซื้อจังไดเนาะครับผม มันกินบ่ทันแมงดอกพี่น้อง แมงมันหลาย
แต่ว่าอยากดีดีเลยอยู่พุ่น
อยากเบิดทุกอย่างนั่นแหละอยู่พุ่นนะ
มันอยู่บ้านเขาอึด
มาอยู่บ้านบักแข้งของบ่กินจักเทื่อ
บ่อึดบ่อยากยังอึดยังอยาก
เดี๋ยวสิเอาบักแข้งมาปลูกไว้จัก สิบยี่สิบต้นเลยในป่านี่ บักแข้งก็กินดีอยู่
สองคุมก็พอแล้ว
เนี่ยเอา
นี่นะนี่นะ
พี่น้องปลูกบักคงบักแข้งใส่เนี่ยมันมันดีเข้าท่าดีนะครับ
นี่ตัวนี้
ที่บักบักพริกบักแข้งล่ะที่เอามาปลูกในป่านี่ ให้เขามามีทุกอย่างเลยนี่ครับพอดินมันซุ่มพี่น้องแล้วเราก็ เอาบักพริกมาฝังไว้นะครับข้างต้นไม้นี่แหละข้างต้นไม้แล้วก็เอาบักแข้ง จักอย่างละนิดอย่างละน้อยอยู่ในสวนป่ามันสิเป็น มันสิคุ้มนะมันสิคุ้มบักพริก เป็นโฮม บักที่นี่บักพริกมันก็สิงาม เพราะว่าบักพริกมันบ่มักแดด นี่จิต อันไปแกงเอาไปขายครับ เฮ้อ
เอาไปแกง
คือเอาหลายคักแท้ โอ้ยตายตาย
ไปแกงซื้อละบ่ขาย
เงืดหลายวะ
รวยแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ขายหรอก
เตรียมกระตาแล้วว่าไปขายเอาไปแกงเลย ไม่ผ่านยายจืดไม่ผ่าน กำลังสูบปลาอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิมีคลิปไทยสูบปลาอีก
ไปแกงใส่ปลาล่ะเนาะ
ล่างบ่อเดี๋ยวสิปลูกผักกันจองกับผักบุ้ง บ่ทันได้ไปซื้อผักบุ้งอยู่ เอาผักบุ้งอันนั้นไหม ผักบุ้งอยู่ตลาดเอามาแช่น้ำให้มันเกิดรากแล้วก็เอามาเหน็บ
ผักบุ้งอีก
ผักบุ้งเย็นตาโฟ
โอ้นั่นน่ะเขาปลูก
แม่นแล้วเขาปลูกในน้ำ
ไป
นั่นละแล้วก็ที่ปลูกผักอันนั้นแซม ผักขันจองน้ำ ผักขันจองเขามีแล้วพันธุ์มันมีแล้ว ก็นั่นละ ผักบุ้งจีนนะเขาเอิ้นนะ
ใช่อัน
ผักบุ้งอันเย็นตาโฟพี่น้อง
ใช่เย็นตาโฟ
หวายถ้าเฮาเฮ็ดดีๆมัน ได้เก็บทุกมื้อเด่น เพราะว่าสระสองลูกมันบ่แม่นเป็นไรเพิ่นบ่อยู่หั่น ที่ปลูกทั้งสองเลยเด้แต่ว่าต้องไปซื้อพันธุ์ก่อน
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นเขาปลูกอยู่
สิไปซื้ออันหมู่ที่เขาขายในตลาดนะพี่น้องแล้วเขาก็เอามาแช่แช่
ร้านข้าง ออมสินน่ะ
โอ้หลายแล้วเยอะวันพอละโอ้ย
เอาไปกินซื่อๆแล้วขัวใส่ไข่เนาะ เอาตัวนี้คือไว้สูงแท้ตัวนี้
เอาเอาเอาไว้คนถามมันสินะเนาะ แมงมันกินหลาย เดี๋ยวอีกจักหน่อยมาปลูกแล้วเดี๋ยวสิซื้อพันธุ์บัก บัก พริกบักหยังเอามาปลูกใส่ในนี่
เอามึงลง
นี่พี่น้องเป็นตาปลูกกันพวกบักพริกบักหยังดีดี ถ้าเฮาปลูกพริกใส่นี่มันมีห่มมันบ่ ย่างเก็บลงไปโลดนะครับ
ถ้าแข้งบ่มีกลุ่มเลยติ
บักแข้งบ่มีก็ยังว่าสินี่ล่ะไปซื้ออยู่ชุมแพอยู่นี่ เดี๋ยวอันบักแข้งมาปลูกจัก สิบยี่สิบต้น เนี่ยเฮามา เฮามาเหน็บใส่ในต้นไม้เลยเนี่ยพวกพวกบักพริกบางอย่างนี่
เอาเรากับงูหัวกันเราผู้ใดเดียวของงู
ของขี้ไล่เปล่าดิ
เอาแต่ซื่อๆ
นะครับบรรยากาศนะครับพี่น้อง มันมีต้นยาวหลายอยู่ดอก เป็นตะยางเป็นตะยางพี่น้องมันมันแบบธรรมชาตินะครับ เนี่ย เดี๋ยวติดนี่แหละเดี๋ยวหาผักมาปลูก ปลูกลงพวกบักแข้งนี่แหละครับ ปลูกบักแข้ง อันนั้นอันนี้ลงไปนะครับในดิน บักแข้งบักเขือมันนี่ครับปลูกได้เบิดเลยนี่นี่ ที่ปลูกบักแข้งบักเขือ ปลูกในแถวนี่แหละซับกับต้นไม้ไปเลยนะครับผม เราสิซื้อมาอีกอยู่บ่พวกบักเขือบักแข้ง เขือยาวบักเขือนั่นแหละก้นปลูกเลยนะครับ ปลูกแล้วกบไว้ แล้วเวลานั้นเขาก็มาทำสาวมันก็ปรุงไม้มันก็พอได้เก็บกินเก็บขายอยู่ บริเวณตรงนี้เนี่ยสามารถปลูกต้นไม้ได้อีกนะครับพวกไม้เพราะว่าแดดมันยังเข้าถึงอยู่ต้นไม้ท่านได้ใหญ่นะครับ บักแข้งบักเขือยาวบักเขือนั่นบักเขือนี่นะครับเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวมาลง เร็วๆนี่แหละครับพี่น้องให้ฝนลงอีกรอบก่อน คือกาวาให้มันดินซุ่ม แล้วเขามาปลูกเลยพี่น้องนะครับพอดินซุ่มเขาปลูกเลยเนี่ยมันสิ ตั้งตัวได้งามเลยนะครับ อืม ครับประมาณนี้พี่น้อง พูดละเดี๋ยวไปเบิ้งหมองเขาสูบปลาก่อนนะครับผม ก็เก็บเอาไปแกงให้ผู้เฒ่านะครับให้แม่อยู่บ้าน นะครับให้ผู้เฒ่ากิน นะครับ โอเคพี่น้องเนาะจะไปเบิ้งกันนะครับหนองปลาอีกนะครับ เอาเก็บผักหวานมานะครับผมกะมานะครับต่อกันที่นะครับบ่อน้ำ นี่ครับบ่อนี่นะครับ ในความคิดผมผมจะปลูกผักบุ้งเย็นตาโฟหรือบักผักบุ้งขาวนะครับแล้วก็ที่ร้องปลูกผักกันจองแจมไปน้ำนะครับ พื้นที่นี้ก็เป็นงานนะครับผมพี่น้อง นี่ ปลามันก็ส่วนมากมันก็ มันเปียงหัวอาหารแน่นะครับเขาก็เลี้ยงเล็กๆน้อยๆไปนะครับ แต่ว่าที่เน้นพวกผักพวกมีไปนะครับต้นทุนจังบ่สูงหรอกนะครับเก็บได้ทุกมื้อ ปลาก็จะได้ขายนะครับหลายเดือน แต่ว่าผักบุ้งหรือว่าเป็นผักคลอคแลเนี่ยเก็บได้ทุกมื้อนะครับ ปฏิรูปแปลงเกษตรบักใหญ่เลยปีนี้นะครับ เพราะว่าบ่ค่อยได้ปลูกมาสองปีแล้ว ให้อันหัวหน้าใหญ่เฮ็ดก็ มาไถแต่ขี้ดินเล่นครับต้นไม้บ่เกิดจักเที่ย ยายวานเจ้ามันเก็บผักบุ้งบ่ที่ปลูกผักบุ้งเด้นี่ เจ้าต้องเจ้าต้องเก็บนะ
ขายร้านก๋วยเตี๋ยวกันเนี่ย
บ่แล้วก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วล่ะเนาะ
ไปก็ว่าอันบ้านขึ้นมาไม่ได้ปะปูสิ
เออ
มันมีปลา
สองดังไฟหนังต่อ ดังไฟหนัง
ปลาตัวเนาะ
ปลาอยู่ใส่ปลา โอ้ย
บ่ปลานะเดี๋ยวพาไปบ้านตาปุ่นให้เบิ่ง
สูบแหงกะ เบี้ยพากันจองหลายอยู่แล้ววะ
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่นกันรถไปปรุงเป็น แบกบางคนแบกเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาอยู่โปงเบียนมันหลายอยู่ติพากันจอง
อันไปเบิ่งมันที่มาแข้งเอาไว้ดูคุณ
นี่ยังนั่น
เราเบีย
เอาปลามันคือมาคักบางเนี่ยเนาะ
โอ้โหกันสิมักจะหลากันยามมาแรง
ปลา
กันยามเบ็ดสิบ่ปานไหนกันยามมาแรง
ตัว ปวดโพบอกเอาอีกแล้วหมอนั่น วันหลายๆมันที่เบิดมา เมื่อปลูกผักต้องมาเบอะมาหลายหลายคนนะหลายอย่างได้เต็มสวนเลยเด้ เมื่อปลูกผักทั้งที่ปลูกข้าปลูกกูหลายอย่าง
เอา ของเจ้า
ต้องลงมือเองทุกอย่างข้าสันบ่ได้ขายหยังจักอย่างหรอกพี่น้อง
ปลาควา
ให้ได้ปลาคอเนี่ยเด้อ
ตกลงมา
ปลาแดงปลาแดง
เอาไปปล่อยปลาแดงนะมันไม่ต้อง
น้องนั่นก็จะได้
ปลาแดงไม่ต้อง
ล่างเด้อเขียว
ปลาแดงไม่ต้องปล่อยมันหรอกคือกิน
น้องนั่นก็จะได้ล่างเด้อ
น้องน้ำมันต้องเอาเกียงไว้สองเกียง
มันมันคุ้นแล้วมันคุ้นแล้ว
มันต้องเกียงไว้สองเกียง
มันมันเป็นสีเดียวกันแล้วเขาต้องล่าง
บ่อน้ำตัวนี้นายกบ่ค่อยเอาน้ำลงมานี่เนาะ
บ่สิปลูกผักบุ้ง
นั่นน้องหนึ่ง
ที่รถทดสอบล้วงทุกอย่างอ่ะล่ะ
กบหลายอยู่แต่ว่าบอกร้อนเอา
เขียวปิ้งไก่อยู่ไส
นี่เจ๊
เอาไว้กินแล้งเนี่ย
ผมบอกเกี่ยวไว้สองไม้เกี่ยวไว้ไม้เดียว
ก็ยังว่านั่นแหละ
โอ้ยป่าจอยเลยน้องนี่บ่ปล่อยน้ำใส่มันเนาะ
นะครับพี่น้องเขาติดตามเบิ่งนะครับเด้อ
ใส่แล้วตัวปลาเป็นจั่งใด
นี่เจ๊
ใส่ปลาเป็นตัวไหนเดี๋ยวนี้ โอ้ปลาได้หลายวันเลยสองตัวเนี่ย โอ
เอาบ่ได้เอาเนี้ยมาใส่เลยว่างั้น
้ เอาคือบอกเนี้ยมาใส่ในจุด
ไปไม่เขียว
กะละมังอยู่ไหน
ไปไม่เขียว
กะละมังใหญ่ๆเลย
โอ่งโอ่งโอ่งมังกร
โอ้มังกรเด้อกัน
เอาโอ่งมาใส่เลย มื้อนี้ขัดลงคุณไปเห็นตัวมือได้ตัวหน่อยนะ ลงอ่างคลอง
อืม
ขัดไปเลย
มันบ่ได้เอาไปกินดอกมีแต่เดี๋ยวลงบ่อคืนเบิดล่ะ
ครับกันไหมครับต่อ
<laughs>
ครับกันครับกัน
อ๋อก็สิบ่ก็สูบน้ำออกสิปลูกผักหยังวะ บ่ได้ว่าสูบปลากินปลาจักหน่อยเด้อเดี๋ยวนี้ บ่เหลียว
มันมาประเด็นเนี่ย
นั่นดิ
สั่งไว้ก่อนเด้อ
ปลามันตัวน้อยอยู่
พอดีมันกับพ่อคนนะ
อืม เอานะพี่น้องเนาะ จะติดตามมือเฮาอั่น จับกันนะครับผม อันมื้อนี้ก็บ่น่าใจแห้งดอก
เอามากับมันม้วนมาไอ้
ลุงเบนไปเอามาใส่รถไถ